กะเมาะ ผู้ว่าราชการหญิงคนแรกของจังหวัดปัตตานี ใน EP นี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟัง จะเป็นอะไรนั้น ไปชม EP ที่ 2.1 พร้อมกันกับเรา Smile Channel Podcast ภูมิใจเสนอ คุยกับใหญ่ได้ทุกเรื่อง
นี้ก็พยายามจะสื่อสารอ้าวเนี่ยผ้า
โอ้
ที่ใส่มาก็ของจวนตานี
ใช่ใช่ใช่ นี
ลายจวน่ตานี
อันนี้จวนตานีของสายขาวค่ะกลุ่มแม่บ้านสายขาวเนี่ยปกติเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์แบบลักษณะของผ้า
พันคอ
พันไหลใช่ไหมพันคอแต่ว่าเอามาพันหัวให้มันดูแบบมีความเป็นยูนิคแล้วก็ข้างล่างเนี่ยวันนี้ก็เป็นผ้าจวนตานีของมายอขอเลือกกล้องทางนี้นิดดูนิดหนักเนี่ยเราต้องการกระจายเรื่องผ้าของปัตตานีให้ไปไกลบาติกปัตตานีสู่บาติกสากล
พี่ยังไม่โชว์ของเลยนะ
เนี่ยบาติกสากลนี่คือนี่มีของพี่ใหญ่
เนี่ย นี่ผ้าเนี่ย นี่ผ้าคลามนะครับ
ครามมา
ทำที่ปาลัดเนี่ยก็เป็นของเบญจเมธานะครับบ้านเดินดินเนี่ย
เบจาโอ้โห
แล้วก็คลามแล้วก็ลายเนี่ยก็สื่อสารถึงมีเรือสำเภามีปลา มีอะไรเนี่ย
โอ้โห
เกาะโลซินอะไรเงี้ยเนี่ยเพิ่งใส่วันนี้ กระดุมก็เป็นเซรามิกที่ทำโดยเบญจเมธา
เซรามิก นี่
ก็เด็กบ้านเราทั้งนั้นนะครับ
คือคุณค่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดน่ะเรื่องของเจ้าชายน้อยที่เป็นเรื่องราวของดาวแคระที่มา
ใช่ใช่
แล้วเอาความเป็นเจ้าชายน้อยไปอยู่บนผ้าครามและไปอยู่บนวัสดุของเบญจเมธาทำเรื่องเซรามิกโหแบบแล้วก็เอาเรื่องนี้ถวายองค์พระเทศท่านด้วยอุ้ยท่านตกใจมากเลยพระองค์ท่านเฮ้ยเจ้าชายน้อยอะไรอย่างนี้ท่านก็เล่าว่าเป็นที่มาเองก็เลยเล่าว่าเกิดความ
ใช่ ใช่ เจ้าชายน้อยนี่แปลมาหลายภาษานะครับ
เป็นภาษา แล้วเราเป็นแปลเป็นภาษามาลายูด้วยและเป็นภาษาที่150กว่าแล้วคือภาษามาลายูเนี่ยแล้ววันนี้เผอิญมีน้องผู้หญิงกลุ่มเด็กสภาเยาวชนทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาจัดเรื่องของการใส่ชุดมาลายูชุดกุรงเขาบอกชุดมาลายูทั้งหมดซึ่งเขาไปพูดบนเวทีกับน้องเล่าว่าความเป็นมาลายูมันไม่ใช่ พี่น้องมุสลิมหรือพี่น้องที่นับถือศาสนาความเป็นมาลายูเนี่ยพี่น้องพุทธก็เป็นมาลายู
จะอยู่มานาน
พี่น้องจีนก็เป็นมาลายูและเรื่องราวของผ้าที่อยู่ บนนี้มันถ่ายทอดคุณค่าอัตลักษณ์ของความเป็นมาลายูเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันรักษาสิ่งเหล่านี้ซึ่งอยู่ในเด็กรุ่นใหม่ของเราวันนี้แล้วก็เด็กเหล่านี้ก็หลากหลายวันนี้มีเพราะฉะนั้น มันต้องเกิดความภูมิใจกับเราก่อนเราเกิดความภูมิใจกับเราก่อนเสร็จแล้วความภูมิใจนะมันจะสร้างคุณค่าออกมาเพราะฉะนั้นอย่างวิธีคิดของเด็กๆเหล่านี้คือว่ามันเป็นวิธีคิดที่เราต้องช่วยกันเสริมก็ล่าสุดอีกอันหนึ่งต้องบอกความภูมิใจของเด็กเราคือเรามีเวทีประกวดผ้าไทยให้สนองดีไซเนอร์ออกแบบเนี่ยมันก็เลย กำลังจะ ยกย่องเด็กเหล่านี้นะ
ได้รางวัลด้วย
ได้รางวัลที่หนึ่งชุดนี้ได้แรงดลใจจากปัตตานี รางวัลที่สองแรงดลใจจากสายน้ำท้องทะเลปัตตานี pattani อีกแล้วรางวัลที่3ได้แรงบันดาลใจมาจากลายบาติกเอามาตัดต่อและเอาผ้ายีนที่เป็นยีนกางเกงมือสองมาสร้างเสื้อรูปแบบดีไซน์ pattani อีกแล้วนี่คือความมหัศจรรย์นี่คือความสวยงามเลยแล้วก็เป็นความสวยงามที่เป็นเรื่องที่พวกเราต้องช่วยกันสร้างขึ้นมาคือว่าหลายๆอย่างในวันนี้ใน pattani เนี่ยพวกเราต้องช่วยกันสร้างเรียกว่าสภาวะแวดล้อมของบรรยากาศในบ้านเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องของ
นี่ไงถึงบอกว่า it's time to pattani
มีไอเดีย แนวคิด <laughs> pattani First มาก่อนตอนนี้กำลังมีแนวคิดเรื่อง First pattani ปีนี้ก็คงจะมีอะไรอีกพี่ใหญ่มีอะไรที่จะเสนอแนวทางน่าจะเป็นในปี67ที่เราจะทำเราคงต้องมาคุยกันแล้วว่าไอ้ pattani First มีอะไรบ้าง
คุยกับใหญ่ได้ทุกเรื่อง Smile Channel Podcast